สวัสดีค่ะ รักคุณเท่าช้างค่ะ วันนี้เบสมีถ่ายละครนะคะ พร้อมทั้งมีคำยืนยันจากเบสว่า โสดแล้วมันดีมากๆ มาจากคำสัมภาษณ์ในรายการครัวฉุกเฉินค่ะ
มีแฟนตลอดเนี่ยแหละที่โสด
ปกติมีแฟนตลอดค่ะเนี่ยแหละ ที่โสด
ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันกลัวเหงาอะไรเงี้ยแต่พอได้โสดจริงๆแล้วแบบ ได้ทำอะไรเยอะเลยค่ะเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขอีกแบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้ใครๆที่คิดถึงน้องเบสนะคะ ล่าสุดวันนี้น้องเบสมีถ่ายละครรักคุณเท่าช้างค่ะ และนี่คือคลิปบรรยากาศ ในการไปถ่ายละครของน้องเบสนะคะ พร้อมกับน้องเบสเต้น TikTok กับน้องช้างน่ารักมากๆเลยค่ะ